เอาละครับทุกคนก่อนจะไปรับชมคลิปนี้วันนี้เนี่ยผมมีอะไรดีๆจะมาแนะนำนั่นก็คือร้าน Bubble Shop นั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบริการเติมเกมต่างๆครบจบในร้านเดียวในราคาที่ถูกปลอดภัยและคุ้มค่ามากนะครับบริการกดผลปีศาจ Blox Fruits และบริการกดผลปีศาจ King Legacy นะครับผมและยังมีขาย ID เกม Blox Fruits กับ King Legacy ราคาเริ่มต้นเพียง 50 บาท Bubble Shop นะครับผมบริการต่างๆครบจบในร้านเดียวได้แล้วที่ Bubble Shop ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผม โอเคนะทุกคนก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการทำฮาคิรุ้งนะครับผมหรือว่าฮาคิเรนโบว์นั่นเองนะก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่านะครับผมว่าจะทำยังไงบ้างนะครับโอเคอย่างแรกนะทุกคนก็ให้เรามาที่เกาะเต่านะเกาะเต่าซึ่งมันจะอยู่บนต้นไม้ตรงกลางนู่นเลยนะครับผมแล้วก็ขึ้นไปรับ quest กับมันนะทุกคนโอเคครับทุกคนพอเราขึ้นมาแล้วก็คุยกับตัวนี้เลยนะครับผมมันชื่ออะไรอ่ะ Hornet Man นะทุกคนโอเคแล้วก็คุยกับมันไปนะมันก็จะให้เราไปตี stone นะทุกคนโอเคก็เดี๋ยวผมจะให้น้องๆพาไปนะโอเคเข้าประตูเลยเนาะโอเคอันนี้เกาะไหนเกาะอ๋อเกาะเริ่มใช่ปะให้ไปตรงไหนต่อ
ให้พี่ นี่เลยพี่บอสตัวนี้เลย
โอเคมันจะเป็นบอสที่อยู่เกาะเริ่มต้นเลยนะครับผมก็อยู่ข้างหลังเนาะโอเคประมาณนั้นเลยก็เดี๋ยวตีบอสตัวนี้นะโอเคแล้วก็ตีบอสตัวนี้ไปเลยนะครับผม
ให้พี่ ให้พี่ตีคนเดียว
โอเคแล้วก็ตีไปตีไป ตีนี่ไงตายยากอยู่นะตายยากอยู่นะเนี่ยมาดีเอาดิจะตายละจะตายละ เรียบร้อยโอเค
Okay.
พอตีบอสตัวนี้เสร็จแล้วก็กลับไปรับ quest ที่เดิมโอเคทุกคนก็กลับมารับ quest ที่เดิมเลยนะเหมือนจะเป็น ไอต้นไม้ที่เดิมเลยทุกคนก็ประมาณนั้นเลยก็เดี๋ยวขึ้นไปแป๊บนึงละกันนะโอเคก็มาถึงอีกรอบแล้วแล้วก็มากดรับ quest ตัวนี้อีกรอบนะโอเคก็คราวนี้ให้ไปตีIsland Empress เหรอใช่ปะโอเคก็เดี๋ยวให้น้องเขาพาไปนะโอเคก็เข้าประตู warp เข้ามาอันนี้เกาะอะไรอ่ะเกาะสตรีเหรอ
ต้องสตรีพี่
เออใช่ตัวนี้แหละก็มาตีบอสเกาะสตรีนะครับผมก็คืออยู่ข้างในนี่เลยนะทุกคนโอเคก็ตีตัวนี้มีสิทธิ์
ข้างใน เลย
drop ของด้วยเนาะก็ตีไปเลยนะทุกคน เบงเข้าไปโอเคตีไปตีตายแล้วจะตายแล้ว เรียบร้อยโอเคตีเสร็จแล้วก็กลับไปเกาะเดิมเลยใช่ปะ
เลยพี่
ใช่ก็กลับไปเกาะเดิมนะครับผมไปรับ quest ที่เดิมเลยนะครับผมตัวเดิมด้วยโอเคอยู่ข้างบนนู่นก็จะเสียเวลานิดนึงนะ quest นี้มันจะเสียเวลาไปไปมาๆนะครับผมถ้าแบบว่าคนไม่มีแบบว่าคนใช้ผลประตูนะก็จะลำบากนิดนึงโอเคต่อไปก็รับ quest ต่อนะครับผมต่อไปจะเป็นตีบอสกิโลนะครับโอเคแล้วก็ให้น้องเขาเปิดประตูเข้าไปเลยซึ่งมันชิลมากๆเลยนะโอเคก็บอสจะอยู่ข้างบนนะไม่รู้ว่าเกิดไหม เกิดโอเคถือว่าดีเลยโอเค ก็เปิดมันเลยละกัน นี่ไง เนี่ยช่วยตีมันตีมันตีมัน เอาเข้าไป อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ สวยมาก สวยงาม สวยงาม ไปไหนแล้ว นี่ไง จะตายแล้วทุกคน เรียบร้อย โอเค ตัวนี้ก็ตีเสร็จแล้ว แล้วก็กลับไปที่เดิม เหมือนเดิมเลย ไปรับ quest ต่อนะทุกคน เหมือนจะมีให้กลับมาประมาณ 4-5 รอบนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็มันก็จะให้ไปตีบอสเรื่อยๆเลยนะทุกคน โอเค ก็เดี๋ยวขึ้นไปแป๊บหนึ่งโอเค แล้วก็มารับ quest ไอ้เจ้าหมอนี่นะ ตัวเดิมเลย ก็ต่อไปเหมือนจะให้ไปตี บอสช้างนะทุกคน โอเค ก็บอสช้างก็อยู่ใกล้ๆนี่เลย อยู่ไหนอะบอสช้าง อ้าว อยู่นี่ เอ้าทำไมมัน bug อยู่ข้างบน แล้วก็ซัดมันเลยละกัน แต่บอสตัวนี้โหดอยู่เนาะ เหมือนจะอึดด้วย ใช่ แล้วก็ตีมันไป ตีมัน อุ๊ย ดูมันยกกันดิ เอาดิ จะตายแล้ว จะตายแล้ว เดี๋ยวใช้หมัดต่อยละกัน ใช้หมัดต่อย ใช้หมัดต่อยโอเค เรียบร้อย ไม่ drop อะไรเลยนะ แต่ว่าก็ได้ quest อยู่ดี โอเค ต่อไปก็ไปรับ quest ที่เดิมปะโอเคเหมือนจะไปรับ quest ที่เดิมเลยนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปเจอกันข้างบนเหมือนเดิมอีกรอบนะทุกคน โอเค ก็ขึ้นมาเจอกับไอตัวนี้อีกแล้วนะ โอเค แล้วก็กดรับมันไป โอเค ทุกคนก็มาตรงน้ำตกนะครับ ก็เข้ามาตรงนี้แล้วก็มาซ้ายสุดเลยนะ ก็กระโดดกระโดดขึ้นไปนะแล้วมันจะเจอทางเล็กๆนะครับผม โอเค แล้วก็เดินเข้าไปเลยนะ โอเค พอเดินเข้ามาเสร็จแล้วก็ให้เราขึ้นไปด้านบนเลยนะครับ โอเค แล้วก็ขึ้นมาด้านบน โอเค พอถึงด้านบนนะ ก็ทำการโดดไปตรงนู่นเลยนะครับผม ตรงกลางนู่นเลยนะ ก็คือเราจะใช้การโซเข้าไปนะทุกคน โอเค ก็อย่างนี้เลย เดี๋ยวก่อน โซผม cooldown อยู่ โอเค แล้วก็โซเข้ามาเลยนะ แล้วก็จะมาตีได้นะครับผม แบบ easy easy เลยนะ โอเค ไหนไงบอส นี่ไงบอสอยู่นี่ทุกคน โอเค ก็ใส่มันเลย ใส่บอสเลย โอเค ก็จะง่ายเลยนะทุกคน ทำตามคือแบบชิวๆ โอเคตีไป
สองล่างนี้
เดี๋ยวใช้หมัดตีตอนสุดท้ายนะจะได้เพิ่มไอ้นี่ด้วย mastery นะทุกคน โอเค จะตายแล้วทุกคน มันจะตายแล้ว เรียบร้อย โอ้โห ก็ไม่ drop อะไรเหมือนเดิม โอเค ก็คือตีตอนนี้เสร็จแล้วก็ quest เสร็จแล้วไหนลองเปิดดูซิ โอเค เรียบร้อยทุกคน ได้แล้วนะฮาคิสายรุ้ง โอ้โห โคตร easy เลยทุกคน แบบแป๊บเดียวจริงๆนะ ถ้าแบบว่ามีคนใช้ผลประตูพาไปพาวิ่ง quest นะ ก็ถือว่าเร็วมากๆเลยนะทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะ โอเคสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็เป็นวิธีการทำฮาคิเรนโบว์นะครับผมหรือฮาคิสายรุ้งนั่นเองนะ แล้วแต่จะเรียกเลยทุกคน โอ้โห โคตรสวย โอเค ก็ใครชอบนะผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเค คลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากไว้ด้วยนะครับผม see you บ๊ายบาย จุ๊บๆครับ